เฮ้ยนี่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ โอ้ยนะ โอ้ย
อยู่โซโซ
โซที่อะไร โซแลมปะ
โซโซ
กี่องศา
ศูนย์ศูนย์
ลบหกองศา
วิ โหฟันออกปากเลย
ฟันฟันเนี่ยนะ ลักษณะเหมือนสุ่มไฟไล่ยุงเลยนะ
เป็นลมตายเลย
พอเถอะ
พอเถอะ
กูหนาว อ่ะยังไม่เลิก
ฟันออกปากฟันออกปาก
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกอีกนะ
ถึงไม่มี
ทีวี
ทีวีตู้เย็น
ตู้เย็น
ก็บ่เห็นเป็นจังใด
เย็บเป็ด ไอ้กล้วยทอด
ขโมยลูก
นั่นแม่งร้องแล้วมีเสียง
แม่ทำงาน
ดูดิชอบมีเสียง
ทำนา
ทำนาทำสวน
กินไหมฮะคือเฮียเรากินไหม
มีเสียงแหบด้วย
เรียนเข้าไปลูกถึงลูกจะเรียนโรงเรียนวัด
พ่อไม่มีเงินยัดลูกเรียนโรงเรียนดีๆ อ่ะต่อเลย
เรียนเรียนเข้าไปเรียนเข้าไปให้มันได้เสีย
พ่ออยากกินนมเปี๊ยะ
ไม่ต้องเสียใจหรอก
โอ้ยไอ้สัตว์ ไปแล้ว
งง
มึงไม่เคยฟังใช่ปะ
เฮ้ย
มึงรู้จักวะเนี่ย
ถึงไม่มี
เบนครับมึงมึงวอเหรอครับเบน
ยัง
พอแต่เพื่อน
ครับ
โอ้ย
กูหนาวจนควันออกปากแล้วครับ
ตอนนี้ก็ กี่โมง
เฮ้ย อะไร
มี
ไอสัตว์ ซื้อแซลมอนให้กูแดกมั้งเลย
สุดที่รัก
อยากจะบอกว่า
ทำไมถึงยังไม่ตื่นนอน
จากวัน
เอ้ยทีนเพลงมันขึ้นว่าไงนะเพลงที่แต่งกันนะ
พอเถอะ
แม้อะไรนะแม้
แม่ด่า
ไม่ใช่แม้อะไรที่มึงร้องอ่ะ
ฮะ
แม้อะไรวะ แม้
แม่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 แม
แม้ชีวิตจะผ่านเลยไว้
่
ทุย
อ้าวไอ้เหี้ย
แม่ ผู้หญิงไม่ชอบคนเลว
อ๋อ
ไอสัตว์พอกูลุกปุ๊บมึงอย่าเลิกอัดนะ เออให้แม่งบ้ากันสองคนไอ้เหี้ยกูก็บ้าไปกับมัน
แล้วมึงอะ I am not perfect
เราก็ไม่แดกแถมจะเมาอีกต่างหาก
นี่นี่มึงถ่ายเสื้อมาอีกมึงถ่ายเสื้อมาอีกดิ
ถ่ายทำเหี้ย
I am not perfect but อะไรวะ
เฮ้ยไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายแล้ว
but อะไรวะ but I am limited
เบนซ์ถ้าแก้วนี้ไม่กินเขาทิ้งแล้ว
edition โอ้เย็ดแม่
ถึงกูยังไม่ perfect แต่หากูไม่ได้อีกแล้วนะเว้ย
ถูกต้อง
ถึงบ่มีทีวีตู้เย็นและบ่เห็นเป็นยังไง
โอ้ยเฮียไอโฟนมึงแม่งรันทดนะ
ทำไมวะ
แบตก็จะหมดอยากจะเสือกถ่ายวิดีโอ เฮียแม่งขึ้นมาเตือนสองรอบเลย
เร็ว เร็ว
แบตมึงเสื่อมมั้ยเนี่ยเพื่อน
น้ำเปล่า
ไอ้เหี้ยมันถ่ายเยอะ
เอาโชว์หนาวโชว์หนาวที
ไม่น่า
ไม่หนาวแต่ดูมือดูมือสังเกตที่มือนะ
ดูดูดูเสื้อหนาวด้วย
ดูดูดูมือดูมือ
มึงจะถอดตับเหี้ยเลยนะ
มันลบตั้งหกองศาแล้วเว้ย
ไม่กลิ่นควันไม่เหม็นๆเนาะ
ไอ้เหี้ยอาการนี้นี่กลัวไม่ใช่หนาวแล้วแหละ
พากิมสัน
หัวได้ไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
เปล่าไอ้สัตว์ อยากยาแล้วมือสั่น <laughs> อ้าวโกนอนโชว์ให้พี่นี่
โอ้ยเวลานี้นอนเถอะ
จะฝากจะฝากถึงใครไหม
ไม่ฝากไรเฮีย
ไม่ฝากถึงดาบนัดหน่อยเหรอ
ดาบเฮียอะไรติดเมียไอ้สัส
เอ้ย
ดาบนั้นมึงติดเมียเหรอ มึงรู้จักนัดจ้าปะ
จุดไฟในห้อง
แม่งเป่าถุงยางโยนเข้าไปในลิฟต์ผู้หญิงกรี๊ดกันชิบหายเลย
ระยำมาก
ไอ้สัส
ว่าแล้วก็คิดถึงมันนะเนี่ย
ว่าไงคุณเบนซ์
ไอ้หมีมึงลบทำเหี้ยอะไร
กูไม่ค่อยไม่ค่อยสันทัดกับ
แด
น้องกูหิวโหย
นะฮะ
หืม
อันนี้อันนี้ให้ใครอันนี้ให้ดับนัดใช่ไหม
เอ้า เออร้องดิเอาเพลงอะไรนะ
ไอ้เฮียนี่มันบุหรี่ใครวะเนี่ย
สายลมหนาวพัดโบกโบย
ถ่ายกูทำเฮียอะไรสัตว์
ยิ้มดูแล้วดูใส
ไอ้
อ๋อเลย
ใส
ใส่
เอาไงต่อวะ
แล้วทำไมทำไมทำไม
เนอะ ไม่
มึงมาทำเหี้ยอะไร
ทำไมทำไม
เอ้าแก้วนี้ละขอให้น้องเบนละจงสุขสำราญละมันดอกไม้บาน
สำลาละมันดอกไม้บานย
ย
ยา
า
าม
มเช
มเช้า
เช้าเหมือ้นดอกไม้คัดเขาละบาน
า
ตอนเช้าบาน
เช้าบานเย็นเอ้า
บานเย็น
เอ้ากึบกันละ
กึบกันละลึกกึบกึบ
กระดึบกึบกึบ
ดังแน่
มึงว่าไหมเขาตื่นทั้งตึกเลยไอ้เหี้ยกึบกระดึบกึบกึบมึงเนี่ย ลมแดด
พี่หมีพี่หมีแกล้งตายเอ้าไม่ได้กดนี่หว่า เอ้ากด เอ้าถึงไม่มีทีวี
มีตู้เย็นก็ไม่เฮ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 ไอ้เหี้ย
รูจมูก
ไปละ หันลองปากเลยไอ้สัส
บายบายดิบายบาย
หนาว
มันเป็นเหี้ยเนี่ย ไม่เลิกไม่ลา
หนาว
หนาว
โกนน
หนาวไหนหนาวหนาว
โอ๊ยแบนทำหน่อย แบนแบนฟัง
นี่ต้องไอเนี่ยที่มันดูไอที่มันออกกันนะ
มึงคิดว่ามึงคิดว่าคลิปนี้กูจะอุบาทมากขนาดไหนเนี่ย
มันหนาวนะ
นี่ถ้ากูไม่ง่วงกูทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เคยดูว่านี่เจอมาทีวีนะ มันช่างหนาว
ชื่อคิดว่า โก๊นนกรุงโซล เป็นกูโฟ
แม่งก็ต้องไปทุกที่เลยเฮีย
อันนี้มึงสวัสดียังเนี่ย
อ้าวสวัสดี
ลืมว่ะ
อ้าวสวัสดีบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
แกล้งตายกันหมดเลยเฮีย
จบจบ บ๊ายบายดิทิน โอเค